เมืองกาญจน์สบายสบาย อุ่นใจทุกที่ ปลอดภัยทุกแห่ง ประทับใจทุกเวลา
เที่ยวได้ สนุกได้ แต่การ์ดห้ามตกนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวมาพักผ่อน บนมาตรการความปลอดภัยหลังโควิดคลี่คลาย ในแคมเปญเที่ยวเมืองกาญสบายสบาย รับสิทธิ์ลดกระหน่ำทั้งจังหวัด ทั้งที่พัก ร้านอาหาร คาเฟ่เก๋ๆ ของฝาก และกิจกรรมทางการท่องเที่ยวมากมาย ลดตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ เพียงเข้าไปดูข้อมูลสถานประกอบการที่ร่วมโครงการ ได้ที่เพจสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี หรือสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี เลือกที่พัก ลงทะเบียน รับสัญลักษณ์โครงการ ไปใช้แสดงรับส่วนลดที่กินที่เที่ยวได้เลยทันที วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เมืองกาญสบายสบาย อุ่นใจทุกที่ ปลอดภัยทุกแห่ง ประทับใจทุกเวลา รีบมากันนะครับ กาญจนบุรี คิดถึงคิดถึง และยินดีต้อนรับทุกท่านครับ